โรงพยาบาลไหมลุง เดี๋ยวจะได้พาไป พี่ครับ ผมฝากดูลุงบ้านหลังนี้หน่อยครับพอดีเขาไปเป็นลมอยู่ที่ไฟฟ้าครับแต่บ้านอยู่ในนี้ใช่ไหมครับเอาโอเคโอเค ซอยสองนะครับ โอเค ลุงเป็นไงบ้างครับ คือลุงไปชนต้นไม้มากลางวันเหรอ ผมช่วยช่วยค่าน้ำน้ำน้ำมันนะไว้กินข้าว
ตัง เติมน้ำมัน เติมน้ำมันกินข้าวครับเอาแล้วลุงอยู่คนเดียวเลย
ลุงลุงอยู่คนเดียวเหรอ ลุงไว้ลุงอ่าลุง
ลุงอันนี้ไว้
ลุงอ่ะ
ไปนู้นไปนี่เพื่อเป็นไร
ครับ
เติมน้ำมันกินข้าวลุง
ลุงอยู่คนเดียวเหรอ
ลุงอยู่คนเดียวใช่ไหม
บ้านหลังนี้มีใครอยู่ไหมบอก
แล้วบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปให้เราไปให้
อ๋อ
ฝากนาช่วยดูเขาหน่อยนะเพราะเขาบอกเขาเจ็บหน้าอกอยู่
อ่าโอเคโอเค
บ้านข้างๆมีใครอยู่ไหมลุงบุมลองเรียกลองเรียกลองเรียกข้างนะเราจะได้ฝากข้างบ้านให้ว่าช่วยดูกัน ช่วยดูลุงสวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับอ่าเราครับทีมงานแก้ไฟครับ <laughs> ได้ ได้รถมาใหม่ไม่ใช่ คือมีคุณลุงท่านหนึ่งเขาน่าจะเมาแดด เราก็เลยอาสาไปลงส่งลุงเขานะครับ เอารถแก้ไฟไปส่งละคันหนึ่งนี่เราขี่มอไซค์รถของคุณลุงตามไปแทนนะฮะซึ่งลุงเขาแบบว่าเป็นลมเนาะเราก็เลยอาสาช่วยเหลือใช่ไหม ใช่ เออ แล้วก็หนองนกไข่ก็น่าจะห่างจากนี่ประมาณกี่โลได้ห้าโลได้
ห้าหกโล
ห้าหกโล ซึ่งรถหนึ่งหนึ่งสองเก้าเราก็ไปส่งแล้วนะครับ ไปอีกทางหนึ่งนะครับส่วนเราไปทางลัดนะครับดูนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับ คือไม่ใช่รถไฟฟ้าอันใหม่นะไม่ใช่ไม่ใช่รถแก้ไฟนะครับ คือรถของประชาชนเขาเดือดร้อนเขาเป็นลมเราก็เลยมาช่วยเขานะครับ นี่ เราถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ เออนี่
ขับรถได้นะ
โอ้ย
อย่ากระดุกกระดิกเยอะ
เออเออโอเค โอเค โอ้คือ
ต้องนั่งนิ่งๆเลยอ่ะ
เออ
ขืน
เหรอ
ข้อข้อต้องแข็งฮะ
เออ
เออใช่มันจะขืนจริงๆ
ประเด็นคือ ใครใครเป็นคนเจอลุงว่าลุงเขาไอ้นี่
เจ็ด
พี่เบส
อ๋อ เบียดเจอ
เอาไปนั่งลมข้างๆนั่งลมข้างๆ
เหรอ ก็เลยถามว่าอาการเป็นไงใช่ไหมดีนะมาจอดอยู่ไฟฟ้าเนี่ย ไปจอดอยู่ที่อื่นไม่ไม่มีใครเห็นไม่เออไม่รู้ใครจะช่วยเนาะเออเรากำลังเดินทางไปนะครับ
โอ้ไม่รู้จะทำยังไง
ด้วยความเร็วเท่าไหร่แล้วเนี่ย น่าจะประมาณได้ยี่วิ่งได้ยี่สิบอ่ะ ดู น่าจะประมาณยี่สิบเนาะยี่สิบมันมันเร็วสุดแล้วล่ะเนี่ย
มันเร็วได้อีกแต่ผมไม่กล้าขับแรงเดี๋ยวมันล้ม
เออ เหรอเออ อย่าล้มเลยไปแบบปลอดภัยดีกว่านี่ระบบ safety เราใช้ระบบมือนะครับ ต้องต้องล็อกดีๆนะฮะ อันนี้ขับบ่อยไหมเนี่ย ดูคล่องแล้วเราอะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต ไอชิบหายแล้ว
นั่งดีๆอย่ากระดุกกระดิก
เหรอเอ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 อโอเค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  เดี๋ยวจะนั่งดีๆอืม เป็นไงบ้างครับ ขับซาเล้งครั้งแรกในชีวิต
เต้นดิ
ตื่นเต้นเลย
ได้เรื่องเหรอไม่รู้
ไอไอไอนี้บอกว่าสั่นนี่ทำไมถึงสั่น
ฮะ
ทำไมถึงแขนสั่น
เก่งไงดิ
เซ็ง
เก่งเก่ง
เก่งอ๋อเก่ง กูนึกว่ามึงขับมาบ่อย มึงเลยคล่อง อันนี้ครั้ง ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ต้องต้องเกรงแขนหน่อย
ขับแต่พ่วงข้างไม่เลยขับเล็กนี้
พ่วงข้างว่ายากแล้วนะ
เออ
เออ
อันนี้นี่ยากกว่าพ่วงข้างอีก
เฮ้ยอันนี้ง่ายพ่วงข้าง
เออ เหรอ
ง่ายกว่าฮะ
พ่วงข้างฝืน
อันนี้
อ๋อเออข้างมันจะมันจะเออเออ
อ๋อมันมันไหลออกข้าง แต่อันนี้มันหนักข้างหน้า
ใช่มันจะคือข้างหน้าห้ามดุกดิกเลยอะ
เออ
เออ
ข้างหน้าดุกดิกปุ๊บแม่งไปตามข้างหน้าเลย
เราก็เนี่ยเราขับด้วยความเร็วเต็มที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับอ่ามองข้างยังแซงเลย ว่ารถเรามันมันได้แค่นี้
เร็วกว่านี้ไม่ได้
อีกอีกบ้านลุงอยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ไกลพี่ถ้าก็เลยว่าหกเจ็ดโล
เออ เออ
ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อป้าป้าป้าเคยเห็นเจ้าของรถอยู่ใช่ไหมครับ
เจอป้าพอดี ป้าเคยเห็นเจ้าของรถพอดี
อ๋อ เคยเห็นเจ้าเขาพอดีเขาเป็นลมเลยเอารถมาส่งให้ เห็นรถไฟฟ้าคันคันสีขาวเข้ามายัง
โอเคน้อง
อ๋อเหรอครับแต่บ้านอยู่ในนี้ใช่ไหมครับอ๋อโอเค
เออ
โอเค ซอยสองนะครับ โอเค
ขากลับที่มากับพี่บอลน่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ที่ปูเพิ่งไปแก้ไฟอ่ะ
รู้รู้
รู้รู้บูบอกรู้เนี่ยกำลังเข้าไป
นี่ไง เจอรถแล้วเออเอออ่าแล้วทีอ้าว
แล้ว
บ้านลุงอยู่ไหน <laughs> นี่ครับ สองน้องอีกสองคนที่อาสาขับรถมาส่งลุงนะฮะ โอ้โหเจ็บเจ็บตูดเลย ทะเบียนเลขสวยนะครับเผื่อเผื่อเผื่อใครเอาไปซื้อหวยนะ ทะเบียนประมูลไหมเนี่ย
วนไปทางที่ว่า
<laughs> เจ็ดเป็ด
เนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
มันบอกว่ามันขับครั้งแรก เชื่อดีไหมเนี่ยคล่องเชียร์นะ
ห้องจัด
เออ
บ้านลุงอะบู
โอ้ใส่เกียร์หลัง ขับครั้งแรกจริงไหมเนี่ยคล่องนะเนี่ย
ร้อนทางมาร้อน
ฮะ ไม่ได้พกมาโอนได้ไหม <laughs> ไม่ได้พกเสร็จไม่ได้ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาเลยเออเออเอาไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไปเอาพี่เอาพี่ที่บ้าน แล้วลุงอยู่กับใครอ่ะ ลุงอยู่คนเดียว ลุงว่าเป็นไงบ้างอ่ะลุงเป็นไงบ้างครับอ่ะหนาว
อ่ะลุง
อ่ะผมช่วยช่วยค่าน้ำน้ำน้ำมันนะไปกินข้าว
มีตังค์ เติมน้ำมัน เติมน้ำมันกินข้าวครับ
มันหนาว
อ๋อหนาวเหรอ
หนาว
ไม่
เอาแล้วลุงอยู่คนเดียวเลย
ลุงลุงอยู่คนเดียวเหรอ
ไม่ ลุงเขาเคยชนต้นไม้เขาเจ็บ
เอาเหรอ
อ๋อเจ็บขาเลย
อ๋อ
ลุงไม่เป็นไรแน่ไม่ไปโรงพยาบาลแน่น่ะ
ไม่เป็นไรเลยไม่ไปหาหมอเลย
ไปโรงพยาบาลไหมลุง เดี๋ยวจะได้พาไป
ผู้
คือลุงไปชนต้นไม้มากลางวันเหรอ
ฮะ
คือลุงไปชนต้นไม้มาตอนกลางวันเหรอ อ๋อ
ประมาณเมื่อวานนู่น
อ๋อเมื่อวานนู้น
โอ้เมื่อวันที่สิบสิบห้านู่น
ครับผม
นี่ตังค์ผมให้ไปกินข้าว
แล้วลุงอยู่กับใครลุงอยู่คนเดียวเหรอ
อ่าลุงไว้ลุงอ่าลุง
อ่ะลุงอันนี้ไว้
ลุงอ่ะ
ไปนู่นไปนี่เพื่อเป็นไร
ครับ
เติมน้ำมันกินข้าวลุง
ลุงอยู่คนเดียวเหรอ
ลุงอยู่คนเดียวใช่ไหม
แล้วบ้านหลังนี้มีใครอยู่ไหมบอกเขาไว้ดิ
อ่า
มีลูกลูกหลานเปล่า
ไม่เข้าเข้าวันที่สิบห้าเขาไปจ่ายทีแล้วเขารถเข้าชนต้นไม้น่ะอกเขาเจ็บ
อ๋อ
แล้วบ้านหลังนี้มีใครอยู่ปะล่ะ
เข้าคนเดียว
บ้านข้างๆมีใครอยู่ไหมลุงบุมลองเรียกลองเรียกลองเรียกข้างนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไร
เปาจะได้ฝาก
จะได้ฝากเขา
ข้างบ้านให้ว่าช่วยดูกัน ช่วยดูลุง
อ๋อก็ดูอยู่แล้วล่ะ
อ๋อดูอยู่แล้วนะ
อ๋อดูอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อเขาดูอยู่แล้วบุ๊กเขาดูอยู่แล้ว
เออเป็นเออเป็นไรก็บอกบอกข้างบ้านแล้วกันเนาะลุงเนาะ
ลุงบอกว่า หน้าอก
ครับผม
อืม
ก็
ผมก็ช่วยได้เท่านี้
เขารู้ไหมว่าลุง
ถ้าลุง
ลุงเจ็บอกเนี่ย
คือลุงเขาไปจ่ายค่าไฟใช่ไหม
อืมวันที่สิบห้า
อ๋อไปจ่ายค่าไฟมา
รถรถชนต้นไม้ไปที
รถชนต้นไม้ไปทีนึง
แล้ว
คันนี้แหละ
แล้วบ้านหลังข้างๆเขารู้ว่าลุงเขาเจ็บหน้าอก
คดีคดีอกกระแทก
เออ
โอ้โห เจ็บ
ไปบอกเขาดิ
ถ้าไปไฟฟ้าแล้วเป็นอะไรวูบๆอีกก็มาบอกพวกผมได้นะ ห้องแก้ไฟบอกพนักงานคนไหนก็ได้นะ
แต่คนน้ำใจดี ๆ เลย
โอ้ยไม่เป็นไรครับ ช่วยเหลือกัน
ช่วยเหลือ
อ่า โอเคนะลุงนะ ผมกลับก่อนนะครับ
ครับลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าพี่ครับ พี่ครับ ลุงลุงข้างๆนี้ลูกหลานเขาอยู่ด้วยปะครับพออยู่คนเดียวเหรอ
แล้ว
ฝากฝากดูหน่อยครับพอดีไปเป็นลมอยู่ไฟฟ้า ครับผมก็เลยก็เลยก็เลยขับซาเล้งมามามาส่งให้แล้วก็เอารถไฟฟ้ามาส่งให้
แล้วลุงเขาอยู่คนเดียวแล้วมีใครคอยดูแลเขาไหมฮะหรือว่ายังไง
ไม่มีคนอยู่เลย อ๋อ
โอ้
อืม
ช่วยเราฝากดูเขานะครับ เพราะว่าเขาอะไปจ่ายค่าไฟ แล้วเขาก็ชนต้นไม้แล้วเขาบอกว่าเขาเจ็บหน้าอก
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่แล้วเขาเขาก็บอกว่าเจ็บหน้าอก
เขาบอกเจ็บหน้าอก ฝากฝากฝากดูหน่อยนะครับ
ก็ฝากฝากดูเขาหน่อย
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อืม จะได้เสร็จเสร็จสิ้น ภารกิจหายห่วง อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย พูดถึง
แล้วไม่คิดว่ามากันสร้างคนเลย
เออ เอาก็เผื่อเป็นอะไรจะได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตา ใครรู้จักคุณลุงเขาก็
แต่น่าจะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้ลูกหลานนะครับ ให้คนรู้จักญาติพี่น้องช่วยแวะมาเยี่ยมคุณลุงเขาด้วยนะครับ อยู่คนเดียวเห็นว่าเพื่อนบ้านบอกว่าอยู่คนเดียวนะครับเผื่อเป็นอะไรก็จะได้ช่วยกันดูนะครับ อันนี้อยู่ตำบลอะไรนะบม
อ่าหนองนกไข่มันมันอยู่แถวหนองนกไข่
หนองนกไข่ อยู่หนองนกไข่ประตูน้ำเขาเรียกประตูน้ำอะไรนะ
เออ ประตูน้ำหนองนกไข่
ประตูน้ำหนองนกไข่ อืม
ฮะ
มาเรานี่เรารถมาส่ง แล้วเราจะขึ้นกันหมดปะวะทีเนี้ย
โอ้
เอาเหรอเออเฮ้ยนี่ครับ
บอกบอกเขาไปด้วย
อ่าลุพี่ครับ ผมฝากดูลุงบ้านหลังนี้หน่อยครับพอดีเขาไปเป็นลมอยู่ที่ไฟฟ้า ผมก็เลยเอาซาเล้งผมก็เลยเอาซาเล้งมาไป
อย่าเพิ่ง
เอาเหรอ
นะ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 ดูแล
อะไรอ
เออเขาไปเป็นลมอยู่ไฟฟ้าเนี่ย
อ๋อ
เขาอะขับรถชนต้นไม้แล้วเขาเจ็บหน้าอก
ฮะ
ครับผม
แกก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วรถซาเล้งเขาอยู่ไหนอะ
ครับผม เนี่ยเนี่ยครับ
เนี่ยผมเอาเอามา
นี่แหละครับขับมาให้แล้วครับขับมาให้แล้วครับ
ขับขับขับมาให้แล้วครับ
โอ้โห แล้วบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปให้เราไปให้
ฝากฝากนาช่วยดูเขาหน่อยนะ
อ๋อ
อ่าโอเคโอเค
เพราะเขาบอกเขาเจ็บหน้าอกอยู่
บ้านนี้เลย
ครับผม
ใช่ครับบ้านนี้แหละครับ
เขาไปเสียไฟฟ้าผมบอกกับพรุ่งนี้ผมไปให้
ครับผม อ๋
อ๋อดื้อ
อ
เพราะเขาบอกว่าตอนนี้เขาเจ็บหน้าอกอยู่ฝากดูแล้วนะลุงนะ
เพราะมันมันมันเขาเขาไปแล้วนึกเขาไปร้านเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปให้
อืม ครับ ไปเป็นลมอยู่ไฟฟ้าก็เลย
เออแกไม่ค่อยดี
พวกไม่มาเห็นก็เลยช่วยกันขนกลับ อ้าว เดินเดินลุกได้ซะแล้ว
เนี่ย
ลุงพักผ่อนนะลุง
ลุงเขาดู
ไม่ใช่ เดี๋ยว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 เจอไอ้ตาสันน่ะเก็บมา
เออ
พี่สันน่ะให้พี่สันเก็บ
ครับ
อ๋อพี่สันนะพี่สันแล้ว
อ๋อ
อ๋อพี่สัน
อ๋อรู้จักพี่สันไหม
รู้จักพี่สัน
อ๋อ โอเค
อยู่บ้านพวกเดียวกับเขาแหละ
อ๋อ
อ๋อ โอเค
โอเค
งั้นงั้นงั้นฝากด้วยนะพี่ผมขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับไปกลับ เออ
สองนิ้วอะ
อ่า
ให้พี่บอลพูดหน่อย
อ่าบอสไปกันประตูอ๋อโอเคเสร็จโอเคครับ
เนี่ย
เราเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ ทุกคนครับ
ยอมใจเลย
ยอมใจอะไร เราไฟฟ้ามีน้ำใจนะครับ คือ
เพิ่งเพิ่งบางรถ
อ่าเหรอ เราเจอคนเดือดร้อนมาอยู่ที่นี่
ผมก็ขับรถยาก พี่บอลแม่งก็เดี๋ยวซ้ายทีเดี๋ยวขวาทีเดี๋ยวตรงไต่ช่อง
อืม ก็กูไม่เคยนั่ง
ผมพี่ไม่เคยนั่ง
เออ
ผมไม่เคยขับไอ้เหี้ยโอ้โห
พี่จะนั่งนิ่งแต่แรกแล้วรู้แหละมันถ้าถ้าเอี้ยวหน่อยละ
เออ เออมัน มันโค้งเคงไง
โครงเคงแน่นอน
เออเอาเรามารับ
เพราะว่าเพราะว่า
เรียบเรียงไทม์ไลน์กันอีก
เห็นน่าจะไม่ได้ตั้งศูนย์
อืม
เรียบเรียงไทม์ไลน์กันอีกครั้งคือว่าตอนแรกคุณลุงมาจ่ายค่าไฟ แล้วเมาแดดแล้วทีนี้เหมือนยังไงนะ ไป
ไม่ไม่เขาเจ็บอกแล้วเขากระทืบรถรถมันไม่ติด
เจ็บอก อ๋อ ยังไงต่อ
ก็เขาคราวนี้เขาก็กระทืบเรื่อยๆมันก็แล้วบวกกับเจ็บอกเขาก็
ไม่ไหว
หน้ามืดไง
หน้ามืด
อืม อืมหน้ามืดก็เลย ใครใครเจอคนแรก
พี่เบส
พี่เบส
อ๋อเบสไปเจอคนแรกใช่ไหม
เขาอะเอาจริงนะเขาอะทำเพราะเป็นห่วงลุง แล้วพี่ทำอย่างเงี้ยเพื่อเหี้ยอะไร
เอากูก็เป็นห่วงลุง
โอ้โหพี่ลง
กูมา กูมาเป็นเพื่อนพวกมึงไง เออ
จริงแล้วไม่ต้องมาก็ได้เออ
เอาก็จะได้มีเพื่อนไง
ผมบอกพี่บอลอย่าเอ็นอย่าเอ็นเออเออพี่ขอโทษทีพี่ขอโทษทีพอช่วงเลี้ยวโค้งพี่บอลแม่งเก่งตามเลยเนี่ยจะคว่ำเลยพี่บอลเก่ง
เออ กูกูไม่เคยนั่งไง
ต้องปล่อยพี่ เราแค่จับประคองอย่างเดียวให้บูมันจัดการ
เออ อืมอืม โอเค
ผิดเลยนะเราบาปนะเว้ย
ใช่
เออ
แบบ
เพราะว่าเพราะว่า
ปล่อยเขาไว้ได้ยังไงล่ะ
ใช่เพราะว่าตอนแรกลุงแกอยู่กับเราแล้วทำไมเราไปช่วยเขาไว้อะไรประมาณเนี้ยเออบาปนะ
อืม
บาป
ใช่สิ
อย่างน้อยอย่างก็ได้บุญใช่ไหมเออได้
อืม
ก็ที่บูมที่บูมบอกว่า
บุญ
เดี๋ยวผมขับไปตามไปเลย แกก็ห่วงห่วงรถแหละดูทรงอะ
เออ ไม่ใช่รถตรงผมก็ไม่อยากได้หรอกใช่ไหมล่ะขับก็ยาก
แกก็ห่วงรถ ว่าป่านนี้แม่งสัตว์ล้อหลุดเลยเยี่ยมากันได้สามคน
ขับยาก
เออ
ตอนแรกพี่บอลจะนั่งหลังนั่งหลังแล้วมันมันมันเออไม่ใช่บิน
พี่
มัน
พี่อะ
แล้วแล้วทำไมมึงเลี้ยวไปทางนั้นวะ
มันติดซุ้ม
ไม่รถมันเยอะทางลัด
ก็นึกว่ามันทางลัด เออ
เออ
รถมันเยอะ
ก็กะว่ามาเจอกัน
ไม่ใช่เจ๊เจ๊คนที่ขายอะไรไม่รู้เขาบอก ให้เลี้ยวซ้าย
อืม
เออ
อืม
ก็เลยเลี้ยว
อืม
แต่เข้ามาเข้ามาทางในแหละแต่เวลารถใหญ่กูเกียบไปเลี้ยว
ไอ้เหี้ย
อืม
ใช่ยาก
ยากยาก ไม่ใช่รถซาเล้งแม่งยากยากตรงเลี้ยงคอเลี้ยวเลี้ยวคอสะพานนี่เข้าไปบ้านลุงเกณฑ์ปะ
ไอไอบูมเก่งข้อชิบหายเลยอะหัก
ไอ้เหี้ย
อืม
มันไหลใช่ไหมเลยเออ
มันไหล
ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ส่งคุณลุงกลับบ้านแล้วนะครับ นะฮะ
ผมพูดไม่ผิด.